พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษม จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สองทับหกห้า รหัส หนึ่งขีดสองกศูนย์สี่หก ครับ
สวัสดีครับกับผมสิบเอกสมบัติเล็กคุณาครับจิตอาสาพระราชทานกรมพัฒนาที่หนึ่งครับ
ครับผมวันนี้เราทั้งสองคน
รับหน้าที่พิธีกรภาคสนามอีกแล้วครับ
ใช่แล้วครับ มาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
มาเที่ยวตลาดโคยกี้ริมน้ำครับ
ครับพี่
ใช่ไหม
มาเที่ยวตลาดโกยกีริมน้ำ
ครับ
นี่ต้องบอกว่าตลาดโกยกีริมน้ำเป็นเหมือน unseen unseen หนึ่งของจังหวัดราชบุรีเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ บรรยากาศดีมากๆด้านหลังของเรานะครับ
ใช่ครับ
เราอยู่กันที่ตรงไหนครับตรงนี้
ตรงนี้เราอยู่ที่ริมน้ำแม่กลองนะครับหรือเรียกตลาดเก่าคือตลาดโกยกีที่พี่บอกไปนั่นเองนะครับ
อ่า ตลาดโคยกีตลาดสนามหญ้า
ตลาดสนามหญ้าครับใช่ครับ
อ่ามี อ่าของขายนะครับมากมายเลยนะครับตลาดสนามหญ้ามีหอนาฬิกานะครับ
ครับ
อยู่ด้านหลังของเรานะครับ
ครับมีหอนาฬิกาครับ
หอนาฬิกาใหญ่ๆอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีจุดชมวิว
ใช่ครับ
มากมายเลยเป็นอ่า signature ของราชบุรีเลย
ใช่ครับต้องบอกว่าถ้ามาต้องต้องต้องบอกว่ามาตอนเย็นนะครับมาตอนเย็นครับ
นะครับ มาตอนเย็นนะครับ ตลาดโคยกี้เปิดวันที่วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับใช่ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสามวันนะครับ ถ้าอยากมาเที่ยวนะครับ
สามวัน
กลางคืนมีของขายนะครับ เป็นตลาดนัดนะครับสวยงามมากมีไฟสวยงามด้านหลังมีโอ่งมังกร
ใช่ครับ ครับ
นะครับพ่นน้ำด้วย
พ่นพ่นน้ำด้วยใช่ไหมครับโอ้ยอลังการครับไม่ธรรมดาครับ unseen เลยครับ
อ่าโอ่งมังกรด้านหลัง อลังการงานสร้าง unseen ของราชบุรีนะครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าที่เรามาตลาดโกยกีณเวลานี้ตอนนี้ครับเรามาทำอะไรครับพี่
ใคร ครับ วันนี้เรามาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดและพาจิตอาสาของเรา
ครับ ครับ
มาทำกิจกรรมปล่อยปลา
ปล่อยปลา
ใช่แล้วครับ โดยกองพลพัฒนาที่หนึ่ง
ครับพี่
นะครับโดยผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับเป็นประธาน
ครับ
วันนี้ก็มาร่วมกันปล่อยปลาเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับ วันนี้เรามาทำความดีร่วมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ปล่อยพันธุ์ปลาน้องนิกกี้รู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นเจ็ดพันหนึ่งร้อย
ครับ
ตัวนะเลขนี้มีความหมายครับ
มีความหมายยังไงบอกท่านผู้ชมไหมครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มีความหมายไม่ได้ใบ้หวยนะครับ
ไม่
เจ็ดหนึ่ง
ไม่ได้ใบหวย
เป็นวันครบรอบ
ครับ
วันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อนี่ครับ
ใช่แล้วครับ เราก็เลยมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับปล่อยพันธุ์ปลา เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตัวในวันนี้
ใช่ครับกับพี่ๆจิตอาสากองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับและกรมพัฒนาที่หนึ่งแล้วก็กองพันพัฒนาที่หนึ่งและนคตของกองพลพัฒนาที่หนึ่งด้วยนะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับ ครับตอนนี้ก็ ท่านประธานก็เดินทางมาถึงแล้ว
วันนี้ท่านประธานของเราท่านเป็นใครครับ
ครับ พลตรีบุญยฤทธิ์เลิศรัตนเรืองชัยนะครับท่านผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับและก็
ครับ
ผู้บังคับหน่วยนคตนะครับหน่วยขึ้นตรงของกองพลพัฒนาที่หนึ่งก็มาร่วมกันปล่อยปลาในวันนี้ครับเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับด้านหน้าของเรา
ใช่แล้วครับ ครับ
นะครับนี่เราให้พี่น้องที่ชมและสดชมวิวนะครับบริเวณ ตลาด
ตลาดโกยกีนะครับตลาดริมน้ำของเรา
โคกีตลาด ริมน้ำของเรานะครับมีโอ่งมังกรมีสนามหญ้านะครับมี
ตลาดสนามหญ้าอ่า
แพมีล่องเรือด้วยนะครับใครสนใจที่มาเที่ยวก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับพี่
ทางขวามือนี่ก็เป็นแม่น้ำ แม่กลองนะครับ
แม่น้ำแม่กลองเลยครับ
ผ่านไปด้านหลังทางนู้นนะครับ
ทางไหนครับทางนู้นโอ้โหพูด
เป็น สะพานรถไฟเผื่อพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอาจจะมองไม่เห็น
สะพานรถไฟครับ ต้องบอกว่าถ้ากลางคืนเนี่ยจะมีไฟ
ครับ
นะครับประดับประดาเต็มแนวริมน้ำแล้วก็บริเวณสะพานรถไฟเนี่ยสวยมากเลยครับเป็น
อ๋อ สวยงามเลย ครับ
unseen unseen หลักของจังหวัดราชบุรีก็ว่าได้เลยนะครับใช่ครับ
ใช่แล้วครับ แล้วไม่ไกลด้วยจากกรุงเทพนะครับมี พี่น้องจากกรุงเทพเนี่ยมาเที่ยวกลางคืนก็มานะครับ
มาครับ
ขับรถมาไม่นานนะครับมาถึงก็
ใช่ครับ ไม่นานครับ
มาเที่ยวชมตลาดนะครับเลี้ยว
ครับ
เข้ามาเจอบิ๊กซีเลี้ยวซ้ายเลยก่อนถึงบิ๊กซีเข้ามาก็จะเจอสะพาน
เลี้ยวซ้ายเลยใช่ครับ
ข้ามแม่น้ำแม่กลอง
ใช่ครับ
นะครับสะพาน หลังรถไฟ
ครับ
นะครับข้ามแม่น้ำแม่กลองแล้วก็จะมีไฟสวยงามเลยนะครับทางขวามือก็จะเป็นตลาดนะครับแล้วก็
เป็นตลาดเก่านะครับ
ตลาดเก่านะครับก็สามารถ
ใช่ครับ มี
มาซื้อของแล้วก็ เที่ยวชมครับ
มีร้าน อาหารมากมายเลยต้องบอกเลยนะครับ
อ่าตอนนี้เป็นช่วงพิธีเปิดนะครับเพลงสรรเสริญนะครับอึ๊บ
ครับ
ครับก็เป็นพิธีการนะครับในการทำกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ใช่แล้วครับ ครับ ใช่ครับ
ปล่อยพันธุ์ปลาเพิ่มค่าโปรตีนนะครับเนื่องใน
ครับตัวซึ่ง มีความหมาย
โอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา
เฉลิมพระชนมพรรษานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ ในวันที่
ใช่แล้วครับ
ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับ
ยี่สิบแปด
ของทุกปี
ใช่แล้วครับก็
นะครับใช่แล้วครับ
เป็น อีกหนึ่งเดือนมหามงคลนะครับของปวงชนชาวไทยที่
ครับ
เราจะได้มาทำความดีร่วมกันนะครับ
ใช่แล้วครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ ไปไหนพี่
ไปทำกิจกรรมดีๆครับไปปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันนะครับ
ได้เลยครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจครับวันนี้
ครับ
นะครับร่วมกับ พี่ๆน้องๆนะครับจิตอาสา กองพลพัฒนาที่หนึ่ง
ใช่แล้วครับพี่
มาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้คณะ
เดี๋ยวเราพาพี่ๆน้องๆไปร่วมทำความดีด้วยกันนะครับ
ครับ
ทำความดีด้วยหัวใจนะครับ
มาเลยครับพี่น้องจิตอาสาของเรานะครับจากกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับและนคตนะครับหน่วยขึ้นตรงของเราก็จะมาทำกิจกรรมจิตอาสาปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันในวันนี้นะกำลังรอที่จะนำปลาไปปล่อยนะครับจิตอาสาของเรานะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพกิจกรรมและก็ไปปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันเลยครับตอนนี้คณะ
ครับ ใช่แล้วครับ ครับต้องบอกว่าค่อยๆเดินนะครับ ตากล้องเราเดินถอยหลังอยู่นะครับ
ครับ อ้าวใช่แล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวตกบันไดนะครับ เดี๋ยวตกบันไดนี่ครับ
นี่นะครับตอนนี้คณะผู้บัญชาเราก็
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปดูเลยครับ
รับปลานะครับแล้วก็นำไปปล่อยนะครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ลงสู่แม่น้ำแม่กลองนะครับ
ครับ
ปล่อยพันธุ์ปลาเพิ่มค่าโปรตีนของเรานะครับ
ทำความดีด้วยหัวใจวันนี้ครับ จิตอาสาของเรานะครับ ตอนนี้ก็ ท่านผู้บัญชานะครับ กำลังถ่ายภาพนะครับ เพื่อจะนำพันธุ์ปลานะครับ ปล่อยสร้างค่าโปรตีนในแหล่งน้ำนะครับ ในแหล่งน้ำนำโดยผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่งของเรานะครับ แล้วก็ผู้บังคับบัญชานะครับ หน่วยนขตกรมพัฒนาที่หนึ่งนะครับกองพันพัฒนาที่หนึ่งนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับวันนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ก็
ตอนนี้ก็กำลังจะ ทำพิธีปล่อยปลาเพิ่มค่าโปรตีนนะครับ
ใช่ครับ
เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตัว
ตกลงว่า
ใช่แล้วครับเจ็ดพันหนึ่งร้อย
ใช่แล้วใช่ไหมครับ
ตัวเลขนี้มีความหมายนะครับ
อง เลขนี้มีความหมายครับ
เจ็ดหนึ่ง มีความหมายครับเรา
เจ็ดหนึ่งไม่ได้ใบหวยนะครับ
ไม่ได้ใบหวยนะครับเรามาทำความดีร่วมกันนะครับทำกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตัวนะครับ
เดี๋ยวให้พี่น้อง ผู้ชมได้เห็นอ่า
ได้เห็นนะครับการปล่อยพันธุ์ปลาของอ่าผู้บังคับบัญชานะครับจิตอาสากองพลพัฒนาที่หนึ่งของเรานะครับตอนนี้ก็ ปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำแม่กลอง
กำลังปล่อยปลา แม่น้ำแม่กลองนะครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อ เนื่องในโอกาส
สร้าง
วันเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบเอ็ด
พระชนมพรรษานะครับ
พรรษานั่นเองนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใช่ครับ
เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตัวนะครับ เลขนี้มีความหมายอย่างที่บอกนะครับ
ใช่แล้วครับ กิจกรรมดีๆครับ
โดย ครับ
สำหรับกิจกรรมดีๆการจิตทำจิตอาสานะครับ บอกว่าในเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคลนะครับเราเชิญชมท่านเชิญชวนท่านผู้ชมที่ชมด้วยนะครับทำกิจกรรมดีๆนะครับ
ครับ ครับ มาทำ ร่วมกัน
ร่วมกันนะครับเพื่อ
นะครับ เนื่องในเดือนมหามงคลนะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันนะครับ
ใช่ครับเพื่อ
จิตอาสานะครับ
ครับ
ปลูกต้นไม้ปล่อยพันธุ์ปลานะครับเป็นกิจกรรมดีๆที่เราทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
ใช่ครับ เราก็ต้องทำกิจกรรมดีๆเหมือนกันนี่
อ่า นี่ครับ
เป็นไงครับ
มาดูครับ
ว้าเห็นไหมครับ
ปลาของเราก็มีเหมือนกันนะครับเรา
เราก็มีเหมือนกันครับ
พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน
ครับ
มาปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันเลย
มาปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันนะครับมาทำกิจกรรมจิตอาสาอนุโมทนาบุสาธุด้วยกันนะครับอ่า
นะครับ อนุโมทนาสาธุ อ่า มาปล่อยปลาด้วยกันนะครับ
มาปล่อยปลาด้วยกันครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมครับ
มาครับพี่น้องที่ชมไลฟ์สด
เราจะ เราเราจะปล่อยปลาแต่ห้ามปล่อยไม้นะครับ
อ่ะปล่อยไมค์ไม่ได้นะครับ
<laughs> ไม่ได้นะครับ <laughs> ปล่อยไม้ไม่ได้นะครับ
อ่า เดี๋ยวให้
อ่า
ให้ให้พี่น้องที่ชมไลฟ์สดดูกำลังพลของเรานะครับพี่น้องจิตอาสาจากกองพลพัฒนาที่หนึ่งก็มาร่วมปล่อยปลาด้วยกันนะครับ
อ่าได้เห็นด้วยได้เห็นด้วย ครับ
และเรา
ใช่แล้วครับ
จิตอาสา
เราก็ปล่อยด้วยอ่าได้ครับ
เราก็ปล่อยด้วยกันพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน มาปล่อยปลาด้วยกันเลยครับ อนุโมทนาสาธุได้บุญด้วยนะครับ
อ่าครับ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเจ็ดสิบเอ็ด
ครับ ในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมที่มาถึงนะครับ
ยี่สิบแปดกรกฎาคมครับ
ครับอ่า
เจ็ดสิบเอ็ด พรรษานะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตัว
ครับ
เรามาร่วมปล่อยด้วยกันนะครับ ถอยมาหน่อยบังกล้องบังกล้องเขา
เอาบังกล้อง <laughs> อย่าอย่าอย่าว่าผมสิผมกำลังปล่อยปลาก็ว่าบังกล้องอีก
อ่า เอาเอาจับ
อ่าอ่าอ่า
จับไม้ข้างหนึ่ง
อ่าจับไม้ข้างหนึ่งอ่าอ่าอ่า
อ่าข้างโน้นอ่านี่ปล่อยด้วยกันปล่อยด้วยกันอ้าวนี่นะครับ
ได้ครับอ่ามาครับท่านผู้ชมครับปล่อยปลาร่วมกันครับ
อนุโมทนาสาธุครับปล่อยปลาด้วยกันนะครับ
อนุโมทนาสาธุครับ อ่าปล่อยให้หมดครับ
เพิ่มค่าโปรตีนนะครับ เพิ่มค่าโปรตีนในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
ครับปล่อยให้หมดครับอย่าให้เหลือครับพี่อ่าอืม
อ่า ครับตอนนี้พี่น้องจิตอาสาของเรานะครับจากกองพลพัฒนาที่หนึ่งก็ทำการนำปลามาปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับแม่น้ำแม่กลองของเรา
ครับ ใช่ครับ ลงแหล่งน้ำประจำแม่น้ำแม่กลองของเรานะครับ
นะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งโปรตีนนะครับเพิ่มค่าโปรตีนในแหล่งน้ำธรรมชาติ
ใช่แล้วครับ เพิ่มค่าโปรตีนในแหล่งน้ำธรรมชาติครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าตอนนี้กำลังโอ้พี่น้องจิตอาสากำลังปล่อยปลากันด้วยหน้าตาที่อิ่มเอิบใจ
นี่ครับตอนนี้ ใช่แล้วครับ
อย่างนี้ดีกว่าครับ
มีความสุขกันมากๆเลยนะครับได้ทั้งบุญนะครับ
มีความสุข
ได้ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
วันดีๆนะครับ โอกาสดีๆ
โอกาสดีๆ
นะครับ เดือนมหามงคล
ครับถูกต้องครับพี่
มาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลานะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้คณะผู้บังคับบัญชาหลายท่านก็มาร่วมกันปล่อยนะครับนขตที่ขึ้นหน่วยขึ้นตรงกับกองพลพัฒนาที่หนึ่งนะครับ
หลายท่านก็มาร่วมกันปล่อย ครับ
ก็ได้นำกำลังพลนะครับ มาร่วมกันปล่อยปลาริมแม่น้ำนะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ท่านก็มาเป็นประธานนะครับ พากำลังพลมาทำกิจกรรมดีๆนะครับอ้าวนี่มี
ครับ
จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ของเรานะครับพี่ขาวสวัสดีครับ
อ่ามา
อ้าวสวัสดีครับผม
อ้าวมาร่วมกันปล่อยปลาบอกแล้วนะครับมีการทำความดีที่ไหนนะครับจิตอาสาของเรานะครับจิตอาสาพระราชทานจิตอาสา
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
เก้าศูนย์สี่นะครับเราก็มาช่วยกันทำความดีร่วมกัน
ครับ ช่วยกันทำความดีร่วมกันครับ
เราทำความดีด้วยหัวใจนะครับนี่วันนี้ก็มาร่วมปล่อยปลาด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ด้วยหัวใจครับ อ่าใช่ครับ กดไลค์กดแชร์นะครับไม่ได้บอกบอกท่านผู้ชมด้วยแล้วก็บอกพี่ขาวด้วยนะ
อ่า เดี๋ยว พี่ขาวมีอะไรอยากจะฝากพี่น้องผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไหมครับว่าฝากติดตามเรายังไงครับ
อ่า
อ่าครับ
ครับ
ในช่องทางไหนครับ
สวัสดีครับครับท่านผู้ชมครับทางบ้านครับอ่าก็ฝากครับอ่าเพจโรงเรียนจิตอาสาแพร่ทาน
ครับ
ครับ
อ่าสายด่วนขอความช่วยเหลือ
อืม
ครับ
แจ้งปัญหาเข้ามาหนึ่งห้า
มีสายด่วนด้วย
อ่า
หนึ่งศูนย์
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ศูนย์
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 ครับ
ครับมีปัญหา
นะครับ
ใช่ครับ
แจ้งเข้ามา
สายด่วน อ
ครับ
พ่วกเราจิตอาสาเก้าสี่จิตอาสา
าแจ้งเข้ามาได้
ครับ
แพร่ทาน
ครับ
จะได้เข้าไปนำปัญหานั้นเอาเข้ามาสู่การประชุมการแก้ไข
อ่า
อ๋อครับ
อ่าเพื่อที่จะช่วยเหลือ
เพื่อจะได้ ครับ
ครับ
พี่น้องประชาชนอ่า
ครับ
อ่านี่ก็
ครับผมก็ คอยติดตามกิจกรรมดีๆของพวกเราครับ
ครับ
ครับ
ครับผมครับอย่างนี้นี่ก็ ปล่อยสู่แม่น้ำสู่แม่น้ำแม่กลอง
อ่
ครับ
ครับปลาปล่อยพันธุ์ปลา
าครับ ครับผม
สู่ระบบธรรมชาติระบบนิเวศของเขา
ครับ
ใช่แล้วครับ
จะได้เติบโตปลาเพื่อจะให้ประชาชนได้อ่าเป็นอาหาร
อ่า เป็นแหล่งอาหาร ให้
เป็นแหล่ง
อ่าให้
กับพี่น้องประชาชนนะ
อาหาร
ประชาชน
ครับ
อ่า
อ่
ครับผม
ครับ
าตอนช่วงเย็นๆนะครับ
ครับ
ริมน้ำนี่อ่ามีคนมาตกปลาด้วยนะครับเขาให้
ใช่
มีมีมีใ
ตกปลาได้นะครับ
ตกปลา
ห้มาตก
ตกปลา
ได้ครับ
ปลาได้ครับตกปลาได้
ตกกุ้งอ่
ครับ
ตกกุ้งได้ครับ
า แต่ทอดแหไม่ได้
ใช่ครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เนาะไอตัวเล็กๆเรา
ครับ ครับ
อนุรักษ์ไว้
น้ำลึกก็ไม่มี
น้ำ
ใช่
ใครทอดแหหรอกพี่
ลึกด้วยอ๋อ
ก็ก็จะมีเขตเขตยกเว้นก็คือเขตเขตปล่อยปลาครับ
โอ้โห
อ่าเขตปล่อย
เขตปล่อยปลานี่
ครับ
ปลาก็จะ
ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้เว้นยกยกเว้นอ่าหน้าฤดูหน้าวางไข่ปลา
ฤดู
อ่า
วางไข่
วางไข่นะครับ
ใช่ครับฤดู
อ่า
ก็จะ
วางไข่
นอกนั้นก็ได้ตลอด
ครับ
ครับใช่ครับ
นอกนั้นได้ตลอดเลยนะครับก็เป็นการปล่อยพันธุ์ปลาเพิ่มค่าโปรตีน
ครับนี่ก็ ครับ ใช่
ให้กับ
ครับ
นั่นก็สะพานแขวนของเราราชบุรีทางรถไฟ
แหล่งน้ำ อ่า
สะพานแขวน
อ่
สะพาน
รถไฟอ่
าเป็น
แขวน
า
signature ของราชบุรี
signature
signature ครับเมื่อกี้ให้
ครับขอเชิญมาเที่ยว
ต้องครับ
มาเที่ยวได้นะครับ
มาเที่ยวมากแล้วนี่ต้องมาแวะตลาดน้ำ
ใช่ครับ
ใช่
สนามหญ้าเรามีของกิน
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับอ่ะก็เอา
อ่า
ให้สู่ไอ้พิธีกรหลักต่อไป
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าขอบคุณจิตอาสา
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขาวครับผมครับ
เก้าศูนย์สี่ของเราที่มาร่วมปล่อยปลากันในวันนี้
อ่า ใช่แล้วครับ
ทำความดีด้วยหัวใจบอกแล้วนะครับพี่น้องเรามีอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับจิตอาสาของเรานะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับเรามาร่วมกันทำความดีด้วยกันได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้ววันนี้ก็
ก็ วันนี้ก็เราต้องบอกว่าเรามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับพี่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
วัน ครับ อ่า
ให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ครับ
ครบ
เจ็ดสิบเอ็ดพรรษา
ใช่แล้วครับพี่
ครับวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมของทุกปี
ครับ ใช่ครับ
นะครับเรามาทำความดีด้วยกัน
ครับพี่
ทำความดีด้วยหัวใจ
ด้วยหัวใจใช่ครับ
นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องที่ชมและสดที่อยู่ทางบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับจิตอาสา
ครับ
เก้าศูนย์สี่จิตอาสาพระราชทานนะครับติดตามเพจ
ครับ
Facebook ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยนะครับ
ครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามมีอะไรกดรัวๆให้หมดเลยครับ
กดให้หมดเลยนะครับติดตามไว้นะครับว่า
ใช่แล้วครับกดให้หมดเลยครับติดตามไว้ครับ
อี พี หน้าเราจะพาไปทำความดีอะไรกันต่อ
นั่นแหละครับสำคัญครับติดตามไว้ครับเราจะพาไปไหนอ่า
ติดตามไว้ครับ ความ ทำดีได้บุญได้กุศลด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้
ใช่ครับ
อย่างที่บอกนะครับ มาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดมาปล่อยปลา
ครับ
ได้บุญด้วย อย่าลืมพิมพ์อนุโมทนาสาธุ
สาธุด้วยอ่าสาธุด้วยนะครับได้บุญร่วมกันนะครับ
สาธุมาด้วยได้บุญร่วมกันนะครับทำความดี ทำความดีด้วยกันแล้วได้บุญร่วมกันนะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
พี่น้องที่ชมเรียนสดที่อยู่ทางบ้านอาจจะไม่สะดวกมา
ถูกต้องครับ
เราทำหน้าที่อาสามา
เราทำหน้าที่อาสาขอเป็นสื่อกลางให้
อ่าอย่าเราเป็นจิตอาสาอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อาสาพามาทำความดี
ครับ
พาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดมาดูว่าการทำความดีพาบุญมาให้พี่น้องไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับ
พี่น้องไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้านก็รับชมแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับพวกเราไปด้วย
อนุโมทนาสาธุกับพวกเราไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับก็รับบุญร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาด้วยกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ เราทั้งสองคนนะครับ
ครับพี่
เนื่องในวันมหามงคล เดือนมหามงคลนะครับ
ครับ
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ครับ
เราทั้งสองคนก็ขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ที่ได้ทรงพระราชทานโครงการดีๆแบบนี้นะครับ โครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ โครงการจิตอาสาพระราชทาน
ครับ
มาทำความดีด้วยหัวใจมาพาพี่น้องที่ชมไลฟ์สดที่อยู่ทางบ้าน มาชมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ครับพี่
และวันนี้เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ปล่อยปลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับก็
ครับ ครับ
ฝากท่านผู้ชมว่าถ้าแวะมาเที่ยวราชบุรีก็นี่เลยครับ ตลาดริมน้ำครับสุดท้ายนี้
อ่าตลาดริมน้ำสนามหญ้า
นะครับ ตลาดริมน้ำสนามหญ้า ตลาดโก๊ยกีตลาดเก่า
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับช่วงเย็นนะครับ
ใช่แล้วครับมาเที่ยวได้นะครับ มีตลาดขายของไฟสวยงามเลยนะครับ
ไฟสวยงามครับ
signature เลยสะพานแขวน
ใช่แล้วครับ
ถ่ายรูปได้มี
ครับ
ไฟสวยงาม
อย่างที่มุมที่เรายืนนี่ถ้ากลางคืนจะสวยมากครับพี่ใช่แล้วครับ
โอ่งมังกรด้านหลังนะครับ
พ่นน้ำได้
พ่นน้ำได้นะ อ้าว
<laughs> อ่า
ใครไม่รู้สามารถมาดูมังกรตัวใหญ่โอ่งใบใหญ่ๆเลย signature โอ่งมังกรราชบุรีพ่นน้ำได้
ใครไม่รู้ ใช่แล้วครับ ครับ
สามารถมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ
ครับ
และสำหรับวันนี้
ครับเรา
เราทั้งสองคน
ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
ใช่แล้วครับ
อีพี หน้าติดตามครับ เราจะไปทำอะไร กดติดตามไว้อย่าพลาดครับ
ครับผม ผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษมครับ
ผมสิบเอกสมบัติเลคุณาครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา